ตีท้ายครัว
ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน
ดูรองเท้าก่อน
รองเท้า
<laughs>
พอบอกก็ดูรองเท้าก่อนเนี่ยสิ่งแรกที่เห็นคือคู่นี้
คู่ไหน
ลายเสือเนี่ย
ลายเสือของฉัน
นึกว่านึกว่า
สะดุดตามาก
ที่หนึ่งลายเสือ
คือเมื่อก่อนพี่หนึ่งเป็นคนแต่งตัวไหม
ไม่แต่งครับ
ไม่แต่งเลย
ก็อย่างนี้ป่ะ
จะชอบแบบสี
โอ้เมื่อก่อนเสื้อยืดธรรมดา
เสื้อยืดกางเกงยีน
ยีนธรรมดารองเท้าทีรองเท้าแตะด้วยครับ
แต่เดี๋ยวนี้เป็นคนมีสีสัน
ครับ
ขึ้นเยอะเพราะอาจารย์หรือเปล่า
เพราะเมียครับ
เพราะเมีย
เมียเขาสิ
อ๋อเมีย
ไม่หนูนึกว่าอาจารย์ไปบอกว่าแบบว่าควรจะใส่สีสันเหมือนอาจารย์
ยุ่งเลยรองเท้าเขาไม่ได้เพราะเมียเขาทำไม
รองเท้าหมดเลยเหรอคุณ
ครับ
ครับพี่
โอ้โหตายรองเท้าก็พอกันเลยนะ
วางวางอย่างนี้ถูกไหมคะอาจารย์ตามหลัก
จริง ๆ แล้วต้องบอกนี้เมื่อก่อนตอนที่มาเนี่ยนะฮะรองเท้าเธอไม่อยู่ในตู้ แล้วจะก็ก็จะวางละเกะละกะพอมาปั๊บฉันเลยบอกว่าบ้านเนี่ยต้องทะเลาะกันแน่นอนเลย
แล้วทะเลาะไหม
จริงไหม
ทะเลาะจริง
ทะเลาะกับใคร
ทะเลาะกับภรรยา
เมียเมียตบไหมเมียตบไหม
เพราะรองเพราะรองเท้าเนี่ยการวางคือการวางไม่มีระเบียบเปรียบเสมือนคนในบ้านเหยียบกันเองโอเคมา
อันนี้มีกี่ชั้นครับบ้าน
สามครับ
เชิญครับเชิญครับ
สำคัญเวลาไปบ้านเวลาไปบ้านใครก็ตามหรือจะซื้อบ้านเนี่ยสำคัญจุดง่ายๆเลยฮะบันไดต้องเป็นบันไดเศรษฐี
ยังไงบันไดเศรษฐี
เท้าเราจะต้องเต็มพอดีไม่ไม่คือเวลาเราเหยียบเราจะไม่ล้นแบบนี้ฮะต้องเต็มเท้าอ่ะลองเหยียบดูเจ้าของบ้านนี่คือบันไดเศรษฐีถ้าเกิดเป็นบันไดที่เหยียบแล้วไม่เต็มเท้าอย่าซื้อ
หน้าแคบๆไม่เอา
ใช่
มาเชิญครับเชิญครับ
บ้านใหม่เขาก็บอกให้วัดตามให้วัดตาม
ใช่ใช่
ใช่ใช่บ้านฉันไงแล้วเป็นยังไงล่ะตอนนี้
ก็เศรษฐีไง
เศรษฐี
มีเงินหมดไปกับบ้านไงเอาละนี่ห้องนี้ถือเป็นห้องทำงานเขา
ใช่ค่ะคือห้องทำมาหากินใช่
ใช่ไหมคะ ทำไมต้องอยู่หน้าบ้านคะคุณคุณเป็นหนึ่ง
ต้องบอกนี้เนื่องจากของเขาเนี่ยด้วยสายอาชีพก็เป็นเรื่องของความบันเทิงโดยส่วนใหญ่ด้านหน้าโซนถือว่าดีสำหรับโซนนี้โซนนี้เป็นโซนรับทรัพย์นะคะเห็นไฟไหมคะมีทั้งหมดสามดวงด้วยกัน
หมายความว่าอะไรครับไฟ
ไฟสามดวงเนี่ยถ้าเกิดในธุรกิจโดยส่วนใหญ่ใช้สามดวงถ้าเกิดเป็นครอบครัวให้ใช้เลขคู่คือสองดวงแต่ตรงเนี้ยทำมาหากินไฟสามดวงจะดึงทรัพย์ดึงชื่อเสียงดึงการเงินเข้ามาในบริเวณนี้นะคะ
สีแดงล่ะอาจารย์
ส่วนสีแดงเนี่ยเนื่องจากว่าข้อแรกมันเป็นน่าจะเป็นความชอบพี่หนึ่งส่วนตัวด้วยนะคะส่วนที่สองสีแดงโดยส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่กระตุ้นความรู้สึกทำให้ตัวเองอารมณ์ alert อยู่ตลอดเวลา
เหมือนที่อาจารย์ใส่สีแดงวันนั้นหรือเปล่า
อะไรนะ
เหมือนที่อาจารย์ใส่สีแดงมาใช่ไหม
ไม่ใช่สีแดงนะนี่
สีส้ม
สีส้มเหรอ
สีส้ม
ตาตามบอดสีมั้ง
สีส้มหาสีส้ม
บางคนได้ยินมาว่าไม่ควรเอางานมาทำที่บ้านหรือทำห้องทำงานไว้ที่บ้าน
ยินดีค่ะจริงๆแบบนี้ค่ะโดยส่วนโดยส่วนโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าตามหลักความเป็นจริงโดยส่วนใหญ่เราไม่ควรจะนำธุรกิจกับกับบ้านเนี่ยมาอยู่ด้วยกันแต่ถ้ามีข้อจำกัด
ครับ
ให้บอกเราเลยเช่นพี่หนึ่งอาจจะบอกเฮ้ยผมไม่สามารถจะไปย้ายโซนออฟฟิศได้นะงั้นโอเคฉันจะปรับเปลี่ยนเหมือนกับแบบโยกย้ายสิ่งต่างๆให้อารมณ์รู้สึกว่าพอเข้ามาในนี้แล้วบ้านคนละอารมณ์กันอะ
ตอนนี้ทุกบ้านพระพิฆเนศองค์เล็กองค์ใหญ่อย่างบ้านกรรชัยนี่เปิดตำหนักพระพิฆเนศได้แล้ว พระพิฆเนศจริงๆทุกบ้านมีหมดวางพระพิฆเนศมุมไหนของบ้านแล้วถึงจะเลอค่า
จริงๆต้องบอกแบบนี้ค่ะด้วยศาสตร์โดยส่วนใหญ่เนี่ยเปิดประตูเข้ามาต้องเจอท่านเพราะท่านต้องสร้างบารมีส่วนตรงนี้คือบริเวณหน้าบ้านมาปั๊บจากประตูจะปะทะท่านนั่นคือถือว่าดีที่สุด
ครับ
แล้วพระพิฆเนศเนี่ยไม่ควรอยู่ในบ้านเนี่ยเกินสามองค์ไม่เกินอยู่ในลักษณะปางเดียวกันเกินกว่าสามองค์ถือว่าไม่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 ใช่ไม่ดีนะด้วยตามศาสตร์ของอาจารย์อาจารย์ศึกษามาแนวแบบนี้ว่าไม่ควรจะมีองค์ที่แบบมีหลายองค์ในพระพิฆเนศมาอยู่อยู่ในที่เดียวกันนะเพราะแต่ละองค์จะสร้างบารมี
ต้องแบ่งให้น้องบ้าง
ฉันไม่ทันกันละสองคนเรามีกันเป็นร้อยเลยเนาะ
ถึงเวลาแล้วสิที่เราจะต้องขอจากเขาบ้าง
ไม่ได้
ขอสักองค์ได้ไหมคะ
กว่าจะได้มา
อ้าวทำไมพี่พูดแบบนี้คะ
โอ้ไปตามกว่าจะได้กันเลย
ไม่ชอบที่อาจารย์พูดว่าถึงเวลาที่เราควรจะขอหนุ่มกรรชัย
ใช่ขอแล้ว
แต่เขาก็ไม่ให้ไงเขาพูด
ไม่ได้กว่าจะได้มา
ขออะไรพวกเรามาเยอะแล้วใช่ไหม
ไหนล่ะที่ได้น่ะไหนล่ะ
น้ำใจไง
น้ำใจและความเมตตา
เพราะฉะนั้นพระพิฆเนศเปิดเข้ามาปุ๊บให้เจออยู่หน้าบ้าน
ควรจะเจอพระพิฆเนศเลยถือว่าดีเป็นการสร้างบารมีฮะ
อ๋อเหรอ
แต่ตอนนี้อาจารย์ มีอิทธิพล กับพี่หนึ่งมาก
มากขนาดไหนพี่หนึ่ง
เออ
ก็เวลาสมมติไปต่างจังหวัดเนี้ย แล้วอยู่ดีอาจารย์โทรมาเธออยู่ไหนเธออยู่ต่างจังหวัดใช่ไหม ถ้าเจอวัดให้แวะเข้าไป ทำบุญลงศพต้องนิดนึงบอกอาจารย์วัดน่าจะปิดแล้วนะมันห้าโมงกว่าแล้วอาจารย์บอกวัดไหนก็ได้
ต้องทำ
แล้วเคยโทรหาผมบ้างไหม
แกรักแกรัก
ก็ไม่เห็นจะโทรไม่เห็นอะไรเลย
ไม่ไม่เขาโทรโดยส่วนใหญ่ก็ครับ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 แค่นั้นเองเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
เขาไม่เห็นจะโทรอะไรหาผมเลย
ใช่ใช่ใช่
ไม่เคยโทรหาผมหรอกเออหนุ่มอยู่ไหนเออแวะหาพระนะเออหนุ่มไม่เคยมีแต่อาจารย์ครับคืนนี้ว่างครับผมขอไป
น่ากลัวไม่เวลาคือเราพยายามจะคุยกับเขาเนาะคุยไปคุยมาเขาก็ส่งคลิปอาจารย์ช้างซะงั้นเลยไม่คุย
เออคนชั่วเนาะ
เราก็เลยไม่คุยเลย เออ
แต่แต่พี่หนึ่ง
ก็ทำซะอย่างนี้ไง
วันนี้ขอบคุณอาจารย์เป็นหนึ่งดีกว่า
ขอบคุณครับอาจารย์
คิดถึงอาจารย์นะเดี๋ยวเราเจอกันนะ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
เดี๋ยวอาจารย์ต้องดูให้หนูด้วยนะ
ได้ค่ะ
โอเควันนี้คุณมีอะไรมามอบให้เขาครับคุณอาร์ตค่ะ
มีมามอบให้ให้พี่หนึ่งจักรวาล
อ๋อให้ลูกสาว
วันนี้เรามาบ้านเขา ของอาจารย์ได้ไปแล้วไงครับ
เอาเจ้า
เดี๋ยวไปใหม่
ให้ไปใหม่สิให้ไปใหม่
เพราะครั้งนี้แล้วผืนเล็ก
ไปใหม่
ต่อต่อต่อ
มามา
ผืนเท่ากันวันนี้มอบให้พี่หนึ่งครับชุดเครื่องนอนโตโต้ครับ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวไปเจอลูกกับเมียบอกว่าลูกสาวเนี่ยร้องเพลงลูกทุ่งเพราะมาก แต่พ่อร้องไม่ได้
ไม่ได้
โอเค
เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเห็นครอบครัวเขากันหน่อยขอบคุณคุณเป็นหนึ่งนะ
ขอบคุณ
พันล้านกันทุกคนเลยนะ
พักกันสักครู่จะกลับมากับตีท้ายครัวฮะ
ลูกศิษย์อะอยู่ในวงแล้วเขาก็พาเพื่อนเข้ามาคือน้องมานั่ง
เราก็
เป็นเพื่อนกับลูกลูกศิษย์คนนี้ไม่ธรรมดา
แต่ว่าสิ่งที่พี่หนึ่งทำกับตุ๊กติ๊กอะ
ไหน จีบอย่าง
เออมันมันไม่ได้มีอะไรที่บ่งบอกว่าคือจีบตุ๊กติ๊กก็เลยหายไปจากชีวิตเขาเลย
หายเลิกเลย
เลิกเลยเหรอ
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวทุกเทปแน่นอนกดเลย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 